สวัสดีค่ะ กลับมาสวัสดีค่ะ เจอกับน้องหนุ่ยช่องหอมหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้น้องหนุ่มก็จะมาตานพ่อกับแม่แล้วก็แม่คามแล้วก็ป้านวลนะคะ แล้วก็น้องคำเสาให้ตังน้องคำเสานิดหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตากล้องมาถ่ายคลิปให้น้องหอมหนุ่มนะคะค่ะ ให้กำลังใจน้องนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่สาวคนสวยนะคะ คือพี่ใหม่เราเองนะคะ คือก็ทำไมน้องหนุ่มต้องตามแบบนี้นะคะ ก็ที่เชียงตุงเขาสงกรานต์นี้นะคะ สงกรานต์นี้คือเขาจะมีวิธีอาบน้ำรำหัวผู้เฒ่าผู้แก่อะไรแบบนี้นะคะ ที่เชียงตุงก็จะนิยมกันตานผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ก็คล้ายๆอาบน้ำรำหัวแบบนี้นะคะ ที่ไทยนะคะ คือปีใหม่ไทยคืนเนาะเรียกง่ายๆก็เนาะ <laughs> ค่ะ ก็ที่น้องขนมจะมาตานนี่นะคะ น้องก็ไปซื้อของตานมาแล้ว แล้วก็น้องก็ไล่ตังจาก YouTube นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะมาตานพ่อกับแม่นะคะพระในบ้านของเรานะคะ คือไม่มากนะคะ นิดหน่อยเองนะคะ คือน้องก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะอยู่เนาะก็เลยเอาตังส่วนนั้นไปใช้ค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ คือจะไปจ่ายค่า Wi-Fi นะคะ คือวันที่ 14 ก็จะไปจ่ายแล้วนะคะ แล้วก็ค่าไปนู่นไปนี่ด้วยนะคะ ก็เลย <laughs> ก็ตังค์ยูทูบน้องหนูก็2 เดือนไล่ครั้งหนึ่งเองนะคะ ก็เลยถือโอกาสที่จะมาตามพ่อกับแม่นะคะ แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะค่ะ ก็ของที่น้องหนูก็ไม่รู้อะไรนะ <laughs> ก่อนที่น้องหนูจะไปตามนี่น้องหนูไม่บอกพี่ใหม่นะคะ คือจะไปเซอร์ไพรส์พี่ใหม่นะคะ คือน้องหนูจะเอาตังไปจะมีของตาลนะคะ แล้วน้องหนูก็จะเอาของอะไรไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็จะเอาตังพับไว้ข้างล่างนะคะ ว่าเท่าไหร่นะคะ ว่าเท่าไหร่นี่ไปลุ้น <laughs> ไม่เยอะนะคะนิดหน่อยเองนะคะ ว่าตังเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่บอกยังไม่บอกนะคะ ไปลุ้นกับพี่ใหม่เลยนะคะ <laughs> ก่อนแรกเราจะตานพ่อกับแม่ก่อนเนาะนิดหน่อยเองค่ะ ตานพ่อกับแม่ <laughs> ไม่มากนะคะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ตานพ่อกับแม่แล้วก็ไปตานแม่คำอะไรก่อนนะคะ แล้วก็จะเข้าไปหาพี่ใหม่นะคะ เราจะไปเซอร์ไพรส์แอบเซอร์ไพรส์พี่ใหม่อีกแล้วค่ะ โอเคไปกันเลย นี่นะคะน้องผมก็จะตานพ่อกับแม่นะคะ200นะคะ คือไม่ได้มากเนาะก็เลย2 เดือนน้องผมไล่ YouTube ครั้งหนึ่งเองนะคะไล่ประมาณ 3,000 กว่านี่นะคะ 3,000 กว่าบาทนี่แหละค่ะไล่ประมาณ100 ดอลลาร์นะคะ100 ดอลลาร์กว่านิดๆนะคะค่ะ นี่นะคะจะมาตามพ่อกับแม่นะแต่ไม่ใช่ตังมากเท่าไหร่นะคะนิดๆหน่อยๆก็เนาะไม่เป็นไรเนาะ <laughs> แม่บอกว่าอุ้ยไม่มีตังไทยเลยน้องหนูก็เอาตังไทยมาตามพี่พ่อไปไหนเอาพ่อก่อนนะคะ <laughs>
เออมันนี่มือตานวันดีพี่เขารับไปแล้วปีใหม่แก้วพญาวันมาลูกมาตาน ถ้าได้ปอได้แม่ขอเท่านั้นหลายใครเกี่ยวมาตั้งปักปั้นจ้าหรือสาคำคือว่าสอดที่สะดอกได้ทองทำ หมายเสียยังรอดปอดและโตเตวาตาตาโรธรรมาราชันตุอายุบนังสู้กังป้าลังมีเงินมีคำมีข้าวมีนำได้จูได้หลับหักผลหุมเน้อ
ค่ะก็ตอนนี้น้องหมูก็อยู่บ้านแม่คำแล้วนะคะ คือป้านนท์ก็จะมาบ้านแม่คำนี่นะคะ คือแม่คำกับป้านนท์เป็นสองคนพี่น้องนะคะ ก็เลยนี่ก็มาตัวนี้จ้าหรอนี่นะคะ ก็จะเอาของตาลแบบนี้มาตาลนะคะ แล้วก็ใส่ตังไปนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้นะคะข้าวมูล แล้วก็น้ำซักก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะของ เขาเรียกว่าอะไรอะที่เชียงตุงเขาเรียกว่าน้ำซักอะ ผงซักผ้าใช่ผงซักผ้านะคะ แล้วก็มีเทน แล้วก็มีอายิโนโมโตะนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นของตาลเล็กๆน้อยๆนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ ปีใหม่ไทยคืนนะคะทุกคน <laughs> นี่คนละอย่างละอย่างนะคะ แล้วก็จะใส่ตังลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่มีมากนะคะ ก็นิดๆหน่อยนะคะ <laughs> รอไปขับมาก่อนนะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ มาเต็มของตาลรอแม่คำก่อนนะคะ กับป้านวลนะคะ ว้าว นี่นะคะ ที่เชียงตุงก็จะตานกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ตานคนละ 3,000 จาร์ดนะคะ <laughs> ไม่มากนะคะนิดๆหน่อยๆเองนะคะ เพื่อให้กำลังใจนะคะ กำลังใจแม่คำกับป้านวลเนาะนี่คนละ 3,000 จาร์ดเข้ากันนะคะ โอเค รอแม่คำมาก่อนนะ นี่นะคะ เราจะแอบแม่คำก่อนปิดประตูไว้ก่อนแล้วแม่คำมาแล้วก็ปิดประตู โอ้ รอไว้ก่อนไว้ก่อน เราแม่คำมาก่อนนะคะแม่คำไปข้างนอก เธอ อารมณ์ <laughs> เรามาแอบเมื่อเรามาแอบตรงนี้ แต่แม่คำเข้ามาหลังบ้านโอ้
อ๋อ ไม่นอนใช่ไหมตังอะไร
สวัสดีค่ะ น้องคำสาว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ <laughs> ก็น้องคำหนุ่มจะให้กำลังใจน้องคำสาวนิดๆหน่อยๆนะคะ
แต่คนกล้าแล้ว
<laughs> จะให้ประมาณ 3,000 จาร์ดเองค่ะ ไม่ให้มากนะคะ เพราะว่าน้องผมก็ไม่ค่อยมีงบเยอะนะคะ ก็ไล่ตังมาจาก YouTube นิดๆหน่อยๆนะคะ ไล่เดือนเอ้ย2 เดือนไล่1 ครั้งนะคะ เอ้ยเอ้ย
อะไรไปเลย
ยินดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
อืม
วันนี้ ไปเที่ยวไหม
ไม่
ไปเรียนไหม
ไปเรียนค่ะ
เพิ่งกลับมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ชั้นอะไรแล้ว
ชั้น 5ค่ะ
ชั้น 5 <laughs> ชั้น 5 ก็คล้ายๆที่ไทยก็ประมาณป.5 นะคะ ค่ะ ก็นี่นะคะ คนไทย คลิปให้น้องคำหนุ่มนะคะ น้องคำสาวกับคุณแม่น้องคำหนุ่มเองนะคะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย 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 <laughs>
ถ้าตุปันป้อนนั่นอาเราเสียงทางนอก
มันที่โหนี่กันนั่นแหละก็หมอมันได้จอ
ในความเมตตามันเป็นเรื่องฮักพุทธิตำเลินขึ้นมาว่าไรสีคำ พำไม้มีลูกเยียงผู้ชื่อว่านางนมมาสัมมาคารวะเป็นโตกับโตแม่เท่านูนคืออะไรอยู่เล่าเสาดีปากคำนี่ก็คืออะไรอยู่เล่าเสาดีคืออะไรอยู่ดีกินหวานลูกเยียงผู้ชื่อนางนมนี่ สัพพีติโยสัพพะโลโกวินาสันโตมาเตภวะตันตรายโยคายุโกภวะอภิวาตานาสนิจังพุทธาปจายโนตตาโลธรรมาวสันตุอายุอายุวันโนสุขังปะลัง อะไรมีเงินมีคำอะไรกินได้ตานเด้อ
ค่ะก็ตอนนี้ก็มาถึงบ้านพี่ใหม่แล้วนะคะ เราก็จะมาตามพี่ใหม่กับคุณพ่อคุณแม่พี่ใหม่นะคะ ก็คือคุณป้าคุณลุงน้องคำหนุ่มเองนะคะ นี่นะคะก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เราจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยค่ะเซอร์ไพรส์พี่ใหม่นิดหน่อย แป๊บนะคะแป๊บนะคะ เราจะแอบซ่อนตังค์ไว้ข้างในนะคะ เดี๋ยว เอาไว้ ตั้งใจเรียนมาสิฐาน นะคะเราจะแอบซ่อนตังค์ไว้นะ ไม่ให้พี่ใหม่ดูนะคะ ไป ไปกัน ไปกัน ถ้าสลับนี่เย่เลย <laughs> ใครวะ ใครอยู่วะ
บ่แหงอีหนออุทินั่นน่ะ
กายะ
กายะกัมมังวจีกัมมัง
วจี กัมมัง
มโนกัมมังสันติ
สันติจาอาสันติจา
สันติจา
อติตาโตสังปัจจุปนะโตสังนานาโตสังสัพพะโต
สัพพะโตสัง
สัง ข มาใน เข้ามา เตในวันนี้ก็ว่าหมายว่าเป๋นเดือน 7 สถิโพธิ จ๋ำเลินขึ้นมาว่าได้
ปีเก่าลับไปแล้วเหรอ
ตี้ถึงแล้ว
2 ค่ำ 2 วัน ปีเก่าลับไปแล้ว ปีใหม่แก้วแผ่วันมา วันฮือ เป๋นวัน 5 ค่ำ ปีใหม่แก้วแผ่วันมา มามีลูกหลานยังบ่าวล่า นางหอมหนุ่ม เคยหลวงนางลา ในนางหอมหนุ่มบ่าวล่าสียังหีบ บ่าวหีบสียังกอง มีขันข้าวตอกดอกไม้ลำเต็มเปียละ ติดของต้านตังหลายมวลฝูงนี้ มากั๋นโตตนโต ปาลาก็ขอได้ข้ามาลาลอดปอดเสียยังโตดตังหลายมวล หลอนว่าโอ้เขาได้ถ่อมน้ำลายคายน้ำหมากได้ปากป้อนสาวเหลือก็ดี ก็ได้ผิดวจีกรรมมโนกรรมก็ดี ตนโตปาก็ขอขมาอนุญาตตนโต นางลานางหอมหนุ่ม ก็ลูกเต้าตังหลายมวล ตั้งแต่นี้ไปหน้าก็ขอนางหอมหนุ่มหื้อได้อยู่เล่าเศร้าดีอยู่ดีกิ๋นหวาน ก้าอ่อนขายหมาน ก้าย้อนจังขึ้นหม่ำมงตนเต้า ได้เป๋นเจ้าเก่งได้คำ หื้อได้กิ๋นได้ตาน หื้อได้ถับตาหน้าศีละ ก็ได้เปว่าเปจุ๋ม แม่ก๋านสังก็ได้ขึ้นอ่องขึ้นใหญ่ใหม่สูง หื้อเปิ้นฮักหงตุ้งตอน หื้อป้อเลี้ยงสถีสเต กับสีเมืองไทย ผู้สังฆะตังหลาย ครูบาอาจ๋ารย์ตังหลายมวลก็เฮามาหอมตุ้งตอนนาบุญกุณตานมาป้อมกำจูนางหอมหนุ่ม ก็ได้ติดต๋ามติดกดไลก์กดแชร์นำหนำ ชยสิ ชยสิทธิ ธานัง ลาภัง โสตถิ ภาคคัง สุขัง พลัง สิทธิ อายุ จะ วัณโณ จะ โรคา วุฑฒี จะ ยะสะวา ชยสิทธิ ธานัง ลาภัง โสตถิ ภาคัง สุขัง พลัง สิทธิ อายุ จะ วัณโณ จะ โรคา วุฑฒี จะ ยะสะวา ชยสิทธิ ธานัง ลาภัง โสตถิ ภาคัง สุขัง พลัง สิทธิ อายุ จะ วัณโณ จะ โรคา วุฑฒี จะ ยะสะวา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา ว วินัสสันตุ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง มีใจไปนี่ก็มีแล้ว ได้เสียหมดละ ที่อยากที่จะนั่งรับฟังในได้เสีย
โอ้ย
มันดีก็มีหั้น เงินคำก็มีหั้น เอาของเงินคำก็มีใน ที่อยากที่จะนั่งรับฟังนั่นนะ
พูดกันเนาะ
เข้าของเงินคำก็มีหั้น เอาเงินอันเงินคำก็มีหั้น อายุยืนยาวก็มีหั้น
ก็มี ไม่แต่เขาเล่านะ
เส้นหนึ่งให้ไม่ทำให้เขา
ไป
โอ้ โอ้ ก็ว่า เซอร์ไพรส์หนักมากเลยอ่ะ ไอเอาออกบ้านนี่เลยกันน่ะ
ข้างในน่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้
เยอะมากนะ
เยอะมากเลยอ่ะ อะไรเนี่ย
นิดหน่อยเองค่ะ
ทำไมพี่ต้องให้น้องอะ ทำไมน้องให้พี่เนี่ย
อุ้ย ให้พี่บ้างนิดหน่อย
สาม
น้องหลายๆ อะ มาให้พี่อะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นับก่อน 11 12 13
อะไร ทำไม
14 15 16
ไปเยอะขนาดนี้
17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 โอ้ เฮงๆ รวยๆ ทำไมต้องให้เยอะขนาดนี้อะ ไม่ต้องให้ก็ได้
ฮะ ไม่ค่อยมีตังค์เยอะนะคะ ก็เลยตานแค่นี้ก่อนนะคะ
โอ้ ตั้ง 30,000
30,000 บาท
ตั้ง
30,000 บาทเองค่ะ
ไม่ต้องให้เยอะก็ได้ พี่ต้องให้น้องอีกเนาะ
อุ้ย ไม่เป็นไรค่ะ นี่แอบมาเซอร์ไพรส์นิดหน่อยเองนะคะ
เซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ บอกว่าเอาปาร์ตมาให้ก็เลยคิด
มูโต
มูโตนะ ก็หยิบใส่อันเดียวกันนี่ ที่มาหูโต
ว่าจะทำตั้งนานแล้วนะคะ ก็ยังไม่ถึงปีใหม่เนาะ ไป
เซอร์ไพรส์ไปแล้วก็เซอร์ไพรส์กลับใช่ไหม
ไป ไป ไป
ก็ว่าทำไมน้องหอมหนุ่มรีบจังเลยอ่ะ รีบมาก รีบแบบมาตานอย่างนี้เนาะ ถ้าสงกรานต์นี่เขาจะแบบมาตาน มา เขาเรียกว่ามาอะไรนะ คอนต้อปันทองวันเส้นอ่ะ
กันต้อลำโห
คันต้อลำโห เมืองโหนี่ เมืองเหนือนี่ลำโห เมืองขืนเฮาเนาะ
เมืองขืนเฮาเนาะ กันต้อ
กันต้ออะเนาะ กันต้อ
เมืองไทยเนาะ
เมืองไทยก็ขอขมา ขอขมาพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าที่แบบให้เกียรติกัน หรือว่าให้แบบเคารพนับถือแบบนี้นะคะเนาะ ก็คือแบบจะทำแบบนี้ทุกๆ ปี ทุกๆ แบบช่วงปีใหม่ของเชียงตุงนะคะ คือสงกรานต์นั่นเองเนาะ ค่ะ ยินดีมีจกมีใจน้ำๆ เนอ มียาวก็เลยมีทาง รวยก็รวยยาวก็เลยรวยทางเนอ คือคนติดตามน้ำๆ
6 ล้าน
6 ล้านไวเนอ
6 ล้านซับสไครบ์ไวๆ เนอะ
6 ล้านนะคะ อย่าติดตามนะคะ
เจอมีลาภเนอะ เจอคนดี คนงาม คนอ่อง คนแมบ เจอผัวดี
เจอผัวดี เจอคนดี
ค่ะ ใจชินใจบุญ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ